สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดู ตัวนี้เป็นหัวฝักบัว ซื้อมาเขาเขียนว่า 2,000 รูนะคะ ก็จะมาดูวิธีใส่กัน เพราะว่าตัวเนี้ยตอนแรกอะใส่แล้วมันใส่ไม่เข้า ก็ให้ดูว่าทำไมใส่ไม่เข้า แล้ววิธีจะใส่ให้ใช้งานได้ จะต้องทำยังไง มา ตัวนี้เป็นตัวสีเหลืองที่ว่าจะต้องใส่ไปก่อน ทีนี้สายของเราอะมันเท่ากัน มันเท่ากัน
สายมัน
รูมันเท่ากัน
ใหญ่กว่าเนี่ยดูจากหัวข้างในจะเห็นเลย
มัน ใช่ มันจะเอาสายอะใส่เข้าไปในเนี้ยไม่ได้ อ่ะ มันจะต้องมีวิธีทำ เราจะใช้วิธีนี่เหลาตรงปลายให้สายยางเนี้ยมีความหนา เข้ากับเกลียวตะกี้ไม่ได้ ก็จะเหลาโดยรอบเลย ให้บางลง
ใช้ไฟแช็กหล่นให้ยางมันอ่อนแล้วยัดเข้าไปได้เปล่าอย่ามาได้ลอง
เนี่ย เดี๋ยวเหลาให้บางนิดนึงแล้วเดี๋ยวก็ลองลน ธรรมดาถ้าลนเนี่ยก็คือใหญ่ใหญ่ถึงจะให้เล็ก แต่ถ้าลนให้เล็ก มันจะได้ไหม มันก็อาจจะได้เพราะมันนิ่มแล้วมันยัดได้
น่าจะต้องหล่นแล้วรีบยัดเลยป่ะให้มันอ่อน
อันเนี้ยเนี้ยเหลาสักหน่อยนึง เพราะว่ารูมันเท่ากัน รูเท่ากันมันไม่สามารถสวมกันได้
เนี่ยมันไม่ได้เข้ามาเยอะนะมันเข้ามานิดเดียว
อันนี้เราทำแค่นิดเดียวพอ แล้วเดี๋ยวเราจะลองดู ลนดู นี่
นี่มันก็ไม่ได้ถึงกับเสียเยอะนะเพราะว่า
เหลาให้รอบเลย เสียไปหน่อยเดียว
ถ้าสมมติว่ามันเสียตรงนี้เราก็ตัดตรงข้อนี้มันก็กลับไปเหมือนเดิมแล้ว
โอเค แล้วเราก็นำตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นเกลียวที่ใส่เข้าไป ตรงปลายนี้เราก็ปาด ตอนแรกปาดน้อยหน่อยมันไม่ได้
ปาด
ก็เลยปาดอีกหน่อยหนึ่งให้ตรงปลายนี้มันบางหน่อย เวลามันเข้าตรงปลายได้ตรงข้างในเนี้ยเราก็ใช้หมุนหมุนหมุนหน่อยหน่อยมันก็จะเข้าได้แบบนี้ อ่ะ ทีนี้เราก็จะตัวต่อมา ตัวต่อนั้นมาต่อเลย เวลาใส่เสร็จได้แบบนี้นะคะ เราจะ
เนี่ยตรงเนี้ยมันตอนแรกมันจะหุบๆแล้วก็เอามืองางๆนิดนึงเพราะว่าไม่งั้นเวลาตอนใส่เข้าไปในรูมันจะหักขามันจะหัก
ใช่ ขาตรงเนี้ยมันจะหุบเข้า
เนี่ย
คือมันหุบเข้าเนี่ยเราดันออกเราดึงออกนะดึงออก
เอามือดันเบาๆดันเบาๆดันเบาๆใช้แรงนิดเดียวเองถ้าตอนเราดูอะตอนเราใส่ไปอะเราต้องดูขอบให้มันเข้าข้างในแล้วก็หมุนๆดูก่อนอย่าเพิ่งไปตะบี้ตะบันกดมันมันจะหักอันเนี้ยพอเรากดเข้าปุ๊บก็มาจับข้อนี้แล้วก็หมุนหมุนทั้งอันเลยนะสีเหลืองต้องใช้แรงหมุนหน่อยนะครับพอหมุนเสร็จมันก็จะสุดอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราไปเปิดน้ำใช้งานให้ดู
ดึงออกเบาๆอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปเปิดน้ำ ตอนนี้เราเปิดน้ำนะคะ ไปเปิดน้ำก๊อกแล้วอ่ะ
เมื่อกี้เราเปิดดูแล้วนี่
ตรงนี้มันก็มีก๊อกตรงปลาย
ปิดอยู่นะครับถ้าเกิดเราเปิด
เอ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ อ่ะ
มันก็จะมีน้ำออกมาอย่างนี้นุ่มนะครับ
น้ำมันไม่แรงมากเพราะว่ามันอยู่ที่ว่าสายน้ำบ้านเราอะ ท่อน้ำประปาของเราแรงไหม ถ้าท่อน้ำเราแรงมันก็แรงถ้าท่อน้ำเราไม่แรงมันก็ความแรงขึ้นอยู่กับน้ำ
นี่ครับเป็นสายเลยนะ น้ำนุ่มนะครับ ลดพวกต้นแคคตัสที่ห้ามลดแรงได้
ใช่ ลดแล้วน้ำไม่กระเด็นนะคะอย่างเงี้ย
เสร็จแล้วเราก็ปิด
ใช่ ดีตรงที่ว่ามันมีก๊อกตรงปลายมือ
อันนี้ถ้าเกิดเราจะปลดไอ้ตรงนี้ออกเรามันไม่ใช้หัวมันใช้หัวธรรมดาก็กดดึงตรงนี้ มันก็จะเป็นหัวธรรมดาแล้วเราก็จะฉีด
อ๋อ
ใช้ได้
ไหนไหนไหนทำให้แม่ดูใหม่ดิ
นี่ เดี๋ยวมันต้องเอาอันนี้เข้ามาก่อน
เอาเขาก่อน
นี้แล้วก็ต่อ แล้วก็ดันตัวนี้เข้าไปมันก็จะปิดแหละ แล้วก็เปิดใช้อย่างนี้ได้ สำหรับถ้าเพื่ออยากใช้น้ำแรงนะครับดึงกดตรงนี้ลงมา ดึงหัวมันออก
กดสีเหลืองอ๋อ
เวลาใส่ก็ดึงหัวมันมาเหมือนกันเอาหนึ่งในตอนนี้ครับใส่ออกให้ตรงกลางไม่ต้องกลัวน้ำมันกระเด็นนะ มันเบาแล้วก็ดันขึ้นมา
โอเค
มันก็จะเป็นอย่างนี้
แต่เราก็ชอบนะมันมีก๊อกปิดตรงปลายเนี่ย ถ้าเราลดน้ำไม่ทันหรือจะหยุดน้ำก็สามารถปิดตรงนี้ได้เลยปิดตรงนี้ได้เลย
ปิดได้
จ้าคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะก็โอเคก็ถือว่าใช้ดีนะซื้อมาอยู่ที่50 กว่าบาทนะประมาณเนี้ยพอดีซื้อมาหลายวันเราก็เลยลืมราคา จ้า นี่ใช้ได้ดีเลยแล้วน้ำก็นุ่มมากเลยเนี่ย รดน้ำต้นไม้
ใบไม่ช้ำ
น้ำดินไม่กระเด็น ไม่ช้ำไม่อะไรโอเค
แต่ว่าระยะมันก็ไม่ได้ไกลมากนะ
ลองลดดูดิ
เนี่ยมันก็โปรยๆเหมือนรถธรรมดาทั่วไปก็ใช้ดี
น้ำ มันก็พุ่งไม่ไกลมากนะเนี่ยเพื่อนๆเพราะว่าน้ำบ้านเรามันไม่แรง มันอยู่ที่ช่วงว่าน้ำแรงไม่แรงเนี่ยโอเค โอเคจ้า ก็โอเคเดินไปรถใกล้ๆเอา ค่ะคลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้นะคะถ้าเพื่อนๆถูกใจช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ